ทำไมถึงพลาด ไปให้เขาถ่ายรูปแบบนั้นได้ รู้ใช่ไหมว่าถ้าบอกพ่อ มีวิธีการจัดการอีกตั้งเท่าไหร่ และนี่มันที่ไหน ไอ้นี่มันเป็นใคร
ยังไม่รู้ครับ ผมไปผิดบ้าน
ลูกจำเรื่อง นายพรานกับกวางที่พ่อเคยเล่าให้ฟังได้ไหม
ครับ เวลาล่ากวาง นายพรานจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการยิง ถ้าพลาด กวางจะไม่กลับมาที่นั่นอีก ทางเดียวที่ทำได้ก็คือ ไล่ต้อนมัน จนมีโอกาสยิงอีกครั้ง
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย